สำหรับท่านี้นะครับจะชื่อท่าจับบนนะครับตามที่รู้จักกันนะครับ สำหรับท่านี้พื้นฐานของมันก็คือโพสเหมือนกันนะครับ เราต้องโพสได้ก่อนนะครับคือการหมุนเสร็จแล้วเราลอง อ่ายกตัวขึ้นมานะครับแล้วงอขาไว้นะครับ อ่า พอโพสท่านี้ได้แล้วนะครับ เราก็ลองกระโดดดูนะครับ เริ่มแรกนะครับกระโดด ก็คือการเอามือซ้ายช่วย ดันมือขวาให้ลอยขึ้นมานะครับไม่ใช้ขาดีดครับ ใช้ตัวดันขึ้นไป อ่าจะเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ กระโดดให้ได้ประมาณแค่สองครั้งก็พอนะครับแค่นี้ อ่า พอเรากระโดดได้แล้วนะครับ ขั้นต่อไปนะครับคือการหมุนนะครับ อันดับแรกการโพสก็คือเอาข้อมือไว้ด้านหลังนะครับ เราโพส เสร็จเราใช้มือซ้ายปัดนะครับ ปัดไปให้หมุนอย่างนี้นะครับ อ่า จะหมุนอยู่บนข้อมือนะครับก็คือข้อมือ จะสังเกตข้อมือนะครับจะบิดอ่าจะอยู่กับที่แล้วตัวเราจะอยู่บนข้อมือนะครับ อ่า อีกครั้งหนึ่งนะครับ ปัด อ่า พอปุ๊บเราจะรู้สึกว่ามันสุดข้อนะครับ เราต้องกระโดดเราเปลี่ยน อ่าทีแรกเราโพสอย่างนี้ใช่ไหมครับ พอสุดปุ๊บกระโดดเราเปลี่ยนเข้าที่เดิมนะครับ อ่าจะเป็นอย่างนี้นะตกเปลี่ยน ตกเปลี่ยน อ่า อันนี้เราลองทำเป็นจังหวะเปิดนะครับ ปะกระโดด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 อย่างนี้นะครับ วิวิธีทำให้ง่ายขึ้นก็คือเราต้องปัดเร็วๆนะครับพอปัดแรงแล้วตัวเราจะเบา ลองดูนะครับพอปัดเร็วขึ้นมันจะเบา